สี่ราศีสุดเฮงคว้าตำแหน่งคนรวยประจำเดือนกุมภาพันธ์ ดวงการเงินแกร่งมาก ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สี่ราศีการเงินเฮงประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ได้แก่ ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม ชาวราศีธนู ดวงการเงินมีพลัง แข็งแรง ภาษาทางโหราศาสตร์เรียก มหาอุด อยู่บริเวณการเงิน ส่งผลการเงินเปลี่ยนแปลง มีข่าวดี หรือมีรายได้คึกคักมากขึ้น ผ่านช่วงกลางเดือนไปแล้ว จะมีจุดเด่นเรื่องการเจรจาติดต่อ อาชีพนายหน้า ตัวแทน โอกาสมีข่าวดี ปิดการขาย สมัครงานใหม่ จังหวะดวงดาวก็ส่งผลดี ราศีตุล ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ชาวราศีตุล จังหวะดวงการเงินแข็งแรงมาก มีโอกาสได้เงินก้อน หรือเงินที่รอคำตอบอยู่ จะมีคนมาช่วยเคลียร์ปัญหาติดขัดเรื่องเงิน ช่วยจัดการ มีมิตรสหายช่วยเหลือ ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ชาวราศีเมษ ดวงแจ็คพอต เงินหล่นทับ เรื่องเด่นมากๆเดือนนี้ ขอประมาณกลางเดือนไปแล้ว หลังวันวาเลนไทน์ไปแล้ว จะมีข่าวดีโชคลาภการเงิน ได้อะไรมาแบบไม่คาดฝัน เรียกว่ามีโชคแบบเงินหล่นทับเลย นักลงทุนเสี่ยงโชค จังหวะดวงดาวส่งผลดี ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน ชาวราศีมีน คนรวยเดือนกุมภาพันธ์ คว้าตำแหน่งคนรวยเดือนกุมภาพันธ์ จังหวะดวงดาวการเงินแข็งแรงมากๆ ดวงการเงินอยู่ในตำแหน่งมหาอุด มีพลังมาก ส่งผลดีเรื่องโชคลาภด้วย ได้สองต่อ เงินดีจากรายได้ประจำ ค้าขายผลตอบแทนดี หรือการเสี่ยงโชค ลงทุน มีสัมผัสที่หก ช่วงเดือนนี้คิดอะไรไว้ให้รีบจด ลางสังหรณ์ที่แวบขึ้นมา จะทำให้เกิดโชคลาภที่ดีกับราศีมีน จัดเต็มเรื่องการเงิน เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน หนึ่ง การทำบุญ หากคุณต้องการเน้นเสริมดวงชะตาด้านการเงินแบบเน้น แนะนำให้คุณทำบุญที่วัดริมน้ำ หรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำ อานิสงส์จะพัดพาโชคลาภเงินทองเข้ามาสู่ชีวิตคุณไม่ขาดสาย เปรียบเสมือนสายน้ำนั่นเอง สอง การเสริมฮวงจุ้ยโชคลาภ ถ้าจะให้ดวงโชคลาภปังขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้คุณหาต้นไม้มงคลมาวางไว้บนโต๊ะทำงาน บอกเลยว่าดีมากๆ โดยเฉพาะต้นไม้ตระกูลกวัก อันนี้ถือว่าดี จะเป็นการเสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ